นี่นะครับผม นี่คือ เงินไหลมานะครับ ถ้าเราจัดใส่กระถางนะครับผมใส่กระถางใหญ่ๆนะครับผม สวยถือว่าสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเป็นไม้เลื้อยนะครับผม เป็นไม้มงคล มีความสวยงามขยายพันธุ์ง่าย แนะนำนะครับผมเงินไหลมานะครับช่วงนี้ช่วง การขยายพันธุ์นะครับผม ครับใส่กระถางนะครับสวยงาม ครับถ้าเราจัดแต่งนะครับตกแต่งให้สวยๆนะครับ สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับสร้าง ให้เขานะครับได้มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ความสวยงาม ครับ นี่นะครับ ที่หนุ่มเกษตรนะครับได้ปักชำไว้นะครับผม ก็จะสวยนะครับ การขยายพันธุ์ง่ายๆเดี๋ยวจะพาไปดูการขยายพันธุ์ยังไงนะครับผม เน้นนะครับผมต้องเป็นดิน มะพร้าวนะครับมะพร้าวละเอียด นะครับ เพราะว่ารากเขานะครับ จะ งอกได้ไวนะครับจะเจริญเติบโตได้ไวนะครับ ก็คือ ต้นเงินไหลมานะครับ ไหลมาเทมานะครับ สวยงาม พวกนี้เราก็สามารถไปใส่กระถาง นะครับใส่กระถางแล้วก็หาไม้นะครับให้เขาได้เลื้อยนะครับผม พาไปชมเนาะ เราปักชำไว้นะครับผม ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม ความ งดงามนะครับก็จะตามมานะครับ กำลังจะเลื้อยนะครับ เนี่ยสีเขาจะสวยมากนะครับผมด่างเขียวขาวนะครับผม แถบขาว เขียว นะครับเป็นไม้จะเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามด้วยโดดเด่นนะครับลักษณะที่ใบ เด่นนะครับ ใบสวยงามมาก เพาะชำก็ง่ายนะครับผม พาไปดู อันนี้สียังไม่ออกนะครับผม บางตัวนะครับยีนอาจจะไม่เด่นนะครับจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่พวกที่เด่นๆนะ มันก็จะเด่นเลยนะครับผม อันนี้พวกนี้อาจจะเป็น กำลังจะโตนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับผม อันนี้เฮานะครับเฮาเล็กนะครับผมไว้เพาะชำนะครับ ต้นเล็กต้นอนุบาลนะครับเป็นโรงอนุบาลนะครับเพาะต้นเล็กๆนะครับ รอเวลานะครับเปลี่ยนกระถาง นะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรนะครับ จะมา ทฤษฎีนะครับให้พี่ๆเพื่อได้ชมกันเนาะ ว่าตัดยังไงนะครับการปักชำ นะครับ จะปักจะปลูกยังไงขยายยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเนาะ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศหรือว่าให้ชมความสวยงามของ ใบของ เงินไหลมาก่อนนะครับผม ใบสวยนะครับลักษณะเด่นที่ใบนะครับผมเป็นงานเลื้อยนะครับเป็นต้นไม้เลื้อยคลานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นนี้ ที่หนุ่ม เกษตรได้ปลูกไว้นะครับผม เนี่ยเริ่มขยายแล้วนะครับ สวยงามนะครับ เราก็ต้องหาลวดนะครับหาเชือกลังนะครับเพื่อที่จะให้เขา ได้มีรากนะครับให้รากเขาได้เกาะติดไม้ก่อนนะครับผม นะครับ นี่คือเงินไหลมาเป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกไว้ทรงกระถางนะครับ น่าเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงง่ายดูแลง่ายขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับผม นี่ครับ กำลังจะพัฒนานะครับ ให้มีด่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ การขยายพันธุ์นะครับการตัดกิ่งตัด ยังไงนะครับเราไปเพาะปลูกกันยังไงนะครับเราจะพาไปชมกัน นะครับเดี๋ยวพามาชมเนาะ นะครับเดี๋ยวจะมาให้ชมนะครับการตัด นะครับตัดปักชำนะครับขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ ต้นไม้มงคลนะครับเงินไหลมานะครับซึ่งลักษณะเด่นสวยงามนะครับที่ใบ นะครับจะให้พี่เพื่อนได้ชมกันนะการขยายพันธุ์นะครับเงินไหลมานะครับผมเป็นไม้กระถางนะครับไม้เลื้อย คลานนะครับผม เดี๋ยวจะพามาชมว่าตัดยังไงนะครับเราไปปักชำยังไงนะครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับเราสามารถไปแช่น้ำได้นะครับผม เพราะว่ารากเขาจะขึ้นตามข้อนะครับผม นะครับแล้วเน้นนะครับเน้นก็คือ ดินนะครับดินเราต้องเอาพวก มะพร้าวนะครับมะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดนะครับผม จะให้เหลือรากนะครับประมาณนี้นะครับผมไว้ปักชำ หนุ่มเกษตรไม่เอามากนะครับผมจะให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ตัดไปนะครับผมได้ชิ้นหนึ่ง ครับเป็นแนวทางนะครับหลายๆคนนะครับบางคนบางท่านนะครับ อาจจะยังไม่กล้าทำนะครับ หนุ่มเกษตรก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการปักชำง่ายๆนะครับจะเห็น สังเกตได้ง่ายๆนะครับจะได้เห็นเนี่ย เราจะเห็นรากนะครับรากขึ้นตามข้อนะครับ เอาเนี่ยครับผม เราจะเอาข้อนะครับ เนี่ยครับ การขยายง่ายๆนะครับผมเพื่อที่จะได้สายพันธุ์ของเงินไหลมาเนาะ เพราะว่าชุดนี้นะครับจะเป็นชุด ออกด่างนะครับผมจะมีชุดด่างแล้วก็จะมี ชุดเขียวก็มีนะครับอันนี้ ตาแก่เขาได้ ทำสีไว้นะครับผมผสม ข้ามสีไว้นะครับผมสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปปักชำยังไงนะครับระวังเหยียบนะ ไปครับ พามาดูการชำนะครับผมหนุ่มเกษตรนะครับให้ดูดินด้วย หนุ่มเกษตรจะใช้ดินนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับผมเพราะว่าปิดนะครับปิด หลังเลิกงานนะครับผมหนุ่มเกษตรก็มาอัปเดตให้พี่เพื่อนได้ชมกัน นะครับ เราจะใช้กระถาง ประมาณนี้นะครับผม กระถางมีหรือเปล่า3 ต้น นะครับ ใส่เลยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับผม เสียบทางที่เราตัดนะครับมันจะมีพวกรากพวกอะไร นะครับ เล็บ ไม่ต้องดูเล็บนะครับ เล็บไปเอา ค้อนนะครับทุบเล็บตัวเอง นะเสร็จแล้วครับผม จะประมาณนี้นะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาธรรมดาธรรมดาพอนะครับ ใส่ ปุ๋ยนะครับสูตรละลายช้านะครับนิดนึง ไปดูต้นนะครับเดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะแตกนะครับแตกหน่อแตก นะครับ เนี่ย เสียบไปเลยนะครับ เอาขึ้นเองนะครับ เนี่ยการขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่ๆเพื่อน ได้ดูกันได้ชมกันถ้าเผื่อได้เอานำไป ขยายพันธุ์นะครับผม จากหนึ่งต้นนะครับเราก็ขยายสามารถขยายได้เยอะนะครับ โดยที่เราตัดนะครับตัด ประมาณนี้นะครับผม ให้เหลือ พวกข้อนะครับ แล้วก็ ให้มี ในขณะที่เราตัดนะครับผมเราก็ต้องให้มีใบด้วยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะใบนะครับเขาจะได้เลี้ยงลำต้นเขาด้วยนะครับผมให้มีใบ ติดทุกข้อนะครับผม จะเป็น ทางที่ดี หางก็หมด เอานี่เนี่ย นี่ครับ ขณะตัดทุกครั้งนะครับ เวลาเราตัดทุกครั้งเราก็ต้อง ตัด นะครับเอาที่มีใบด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเราปักชำนะครับเพื่อที่จะเขาจะ เอาใบนะครับหล่อเลี้ยงนะครับผม ดึงดูดสารอาหาร นะครับเพื่อที่จะ ได้หน่อได้ ราก ได้ใบนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ให้พี่ๆเพื่อนนะครับเป็นแนวทางนะครับการขยายพันธุ์นะครับ ต้นไม้มงคล นะครับไม้ทรงกระถางไม้เลื้อยนะครับผม ก็แนะนำนะครับเป็นคร่าวๆนะครับผมอาจจะไม่ละเอียดนะครับผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับกับไม้มงคล หลากหลายชนิดหลากหลายอย่างนะครับผม คลิปนี้นะครับเงินไหลมานะครับขอให้ทุกท่าน รวยๆร่ำๆรวยๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ